สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเพื่อนๆกันนะคะ มาดูกันนะว่าวันนี้นะ วันนี้คืนนี้ค่ำนี้ เขาคนนั้นคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ กับตัวคุณนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ก็ดูเพลินๆนะ อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ตรงไหนที่เป็นพลังงานดีๆก็รับไว้เนาะ อันไหนที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะ ค่ำคืนนี้นะคะ เขาคนนั้น <laughs> คิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณนะ วันนี้นะ คนคนนี้นะคะ เขาก็กลับมาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคุณอีกแล้วแหละ ตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าเขาแบบว่าส่องคุณหนักมากเลยอะเนี่ย ตามสืบตามส่องนะ มีตรงไหนที่ส่องคุณได้นะคะ ก็พยายามจะส่องนะเนี่ยนะ เนี่ยส่องแบบเงียบๆ พยายามจะแบบเหมือนมาสืบข่าวคราวนะของคุณอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนว่ากระวนกระวายอะเนี่ย คิดมากสงสัยว่าคืนนี้ ตัวเขาก็น่าจะ นอนหลับยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะดูเหมือนว่าเขา มีความรู้สึกเหมือนว่าตอนนี้คุณน่ะ นะกำลังจะไปมีความรักอะไรครั้งใหม่กับใครหรือเปล่านะ เขาก็คงจะ ทนไม่ได้แหละ เรื่องของเรื่องคือ หึง นะ หึงคุณหวงคุณ แต่ว่าแสดงตัวไม่ได้ไง แสดงตัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกวันเนี้ยหลายๆท่านก็คือเหมือนว่ามีประเด็นอะไรกันเนาะทะเลาะกันไปแล้วก็อาจจะนิ่งเงียบไปแล้ว นิ่งเงียบไปจริงๆ แล้วก็ไม่คุยกันนะคะ ฉะนั้นเขาจะมาหึงแบบออกหน้าออกตาไม่ได้นะคะ ก็แอบหึงอยู่เงียบๆนั่นแหละนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ฟึดฟัดอยู่คนเดียวอะนะว่าแบบเฮ้ยยังไงอะเนาะอ่ะคุณแบบใครมาจีบคุณ คุณไปจีบใครอ่ะใครมาชอบคุณนะคะ อยากรู้อยากเห็นมากอะตอนนี้คือแบบเขาอยากเผือกเรื่องของคุณมากนะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่า แบบไม่ยอมอะเนาะไม่อยากที่จะ ให้คุณนะไปแบบไปรู้สึกดีๆกับใครอะนะคะ นอกจากเขาอะนะ แต่เหมือนว่าเขาก็รู้ตัวนะว่าจริงๆแล้วอะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมา มันก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ healthy นะคะ บางท่านมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ ตอนที่คบกันน่ะ เหมือนแบบอึดอัดนะ อึดอัด ทะเลาะกัน ใช่ไหมชอบ fight กันนะคะ ความคิดทัศนคติก็ไม่ตรงกันเนาะ แล้วก็บางเคสก็คือมักจะมีเรื่องของความแบบว่าไม่ซื่อสัตย์อะเข้ามานะ มันเป็นปัญหาหนึ่งเลยแหละสำหรับในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้อะนะคะ เนี่ยมันมีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ เนาะอ่ะแต่ว่าเขาก็คงจะรู้สึกว่า ที่ผ่านมานะเขาเองก็คงจะทำตัวไม่ค่อยดีทำตัวไม่ค่อยน่ารักกับคุณจริงๆนั่นแหละนะคะแต่ว่าถ้าตัวคุณน่ะสมมุติว่าคุณไปเจอแบบความรักครั้งใหม่ใช่ไหมที่มันเป็นแบบ คนที่แบบดีกว่าเขามั่นคงกว่าเขาชัดเจนกว่าเขาแล้วก็รักคุณได้มากกว่าเขาอะเอาจริงๆอะเขาเองก็ต้องทำใจนะ เพราะว่าถ้าเขาเองอะก็แบบ ไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณได้อะเนาะนะคะบางทีก็อาจจะต้องเหมือน แบบจำใจอะนะคะให้คุณน่ะได้ไปเจอเนาะกับคนที่ดีกว่าเขา นะคะ แต่มันก็คงเป็นแบบจำใจแบบทรมานนะจำใจแบบว่า ใจอะก็ไม่ได้อยากจะปล่อยให้คุณไปหรอกเนาะ นะคะเนี่ย คืนนี้ก็คงจะแบบ ได้แต่แบบกระวนกระวายเรื่องคุณนะคะแล้วก็ รู้สึกว่า เหมือนแบบทำใจไม่ได้ตัดใจจากคุณไม่ได้ว้าวุ่นนะอ่ะก็คงเป็นแบบว่า ความรู้สึกของเขาอะนะคะในวันนี้นะที่ดูแล้วก็แบบ ดูแล้วตัวเขาก็น่าจะไม่ได้มีความสุขเลยอะนะคะ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะในช่วงเวลานี้อะนะคะเหมือนว่าก็คงต้อง เหมือนเขาก็คงต้องแบบว่าปล่อยอะเนาะถ้าอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดอะนะคะเพราะตัวเขาอาจจะแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างไม่ทันแล้วอะนะคะโอเคอันนี้ก็คือความรู้สึกของเขาอะนะคะในค่ำคืนนี้นะคะ